ที่นี่เป็นชุมชนที่มีความหลากหลายทางด้านภาษา และวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน แต่ความแตกต่างก็สร้างให้ที่นี่มีอัตลักษณ์ที่ไม่มีใครเหมือน และที่นี่คือชุมชนบ้านตะโกปิดทอง ชุมชนแห่งสุดท้ายที่ติดชายแดนเพื่อนบ้านประเทศพม่า ขึ้นไหวไหมวะเนี่ย น่าจะไม่ไหว สวัสดีครับเพื่อนๆ ทริปนี้ผมกับเจ้าโมจิจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านตะโกปิดทองนะครับ เพื่อชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนสุดท้ายติดกับเพื่อนบ้านประเทศพม่านะครับ ตำแหน่งของหมู่บ้านนี้จะอยู่เนินเขา เพราะฉะนั้นอากาศค่อนข้างจะเย็นนะครับ เท่าที่หาข้อมูลมานะเขาบอกว่าจะเย็นทั้งปีเลย ก็ที่นี่จะมีทั้งโรงเรียนวัดอ่างเก็บน้ำแล้วก็มีเหมืองแร่เก่าด้วย ตอนที่ผมเดินทางอยู่เนี่ยเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวด้วยก็น่าจะ ได้สัมผัสหนาวปีแรกของที่นี่นะครับแต่ติดอยู่อย่างนึงว่าที่นี่ไม่มีลานแคมป์ เพราะฉะนั้นจะต้อง เข้าไปขออนุญาตเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าเขาจะให้หรือเปล่าก็ต้องไปลุ้นตรงนี้หน้างานอีกทีหนึ่ง ก็ตอนนี้ผมเดินทางมา ครึ่งทางละเหลือครึ่งทางประมาณอีกสัก30 กว่าโลก็ใกล้ถึงละ ไปดูกันครับว่าเป็นยังไง ไปครับเพื่อนๆ ผมออกเดินทางจากบ้านที่ราชบุรี ระยะทางถึงจุดหมายประมาณ 78 กิโลเมตร แต่ถ้าเดินทางจากกรุงเทพ ระยะทางไม่น่าเกิน 200 กิโลเมตร น่าจะเป็นด่านชายแดนที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุดแล้วครับ และอีกหนึ่งความตั้งใจสำหรับทริปนี้ ก็คือเอาขนมไปแจกเด็กๆในชุมชน ตรงนี้ก็เป็นเส้นทางปั่นจักรยานด้วยนะครับ ระยะทางเหลือน่าจะเหลืออีกประมาณ 20 กว่าโลครับ ก็จะถึงจุดหมาย วิวตรงนี้สวยมากเลยครับ เด็กๆเพิ่งเลิกเรียนนะครับ เดินกันเต็มเลยตัวเล็กตัวน้อย
ไม่มีสัญญาณ GPS
เส้นทาง 4 กิโลเมตรสุดท้ายจะเป็นทางขึ้นลงเขาซะส่วนใหญ่ ทางอาจจะแคบหน่อยแต่พื้นถนนดีมากครับ ผมขอเจ้าหน้าที่เขาเรียบร้อยแล้วนะครับที่ด่านเขาบอกกางตรงไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลย ไปกันครับ ไปหาที่แคมป์กัน
อีก 150 เมตร เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาแล้วเลี้ยวซ้าย
จุดที่เราจะขึ้นไหวไหมวะเนี่ย น่าจะไม่ไหวว่ะ ไฟเปรี้ยวๆลมเข้าเลย ตอนนี้ผมจัดแคมป์เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 5:20 อุณหภูมิตอนนี้ก็ ประมาณ 25 องศานะครับ กำลังสบายๆครับมีลมเอื่อยๆก็ผมแคมป์อยู่ริมอ่างเก็บน้ำนะครับ วิวอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็อากาศดีครับอากาศสบายมากเลย จริงๆผมจะขึ้นไปกลางบนลานฮอครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดู นี่ทางที่ผมวิ่งมานะครับ ตรงจุดนี้น่าจะเป็นทางเข้าไปสำนักสงฆ์ครับ และทางตรงนั้นก็จะเป็นด่านกองร้อยทหารพราน1401เมื่อกี้ผมขึ้นไปที่หน้าด่านแล้วก็ขออนุญาตเขามาจอดแล้ว ตอนแรกเจ้าที่เขาก็บอกว่าไปจอดด้านบนลานฮอได้ แต่ว่าลานฮอผมดูแล้วทางขึ้นโหดมาก โมจิน่าจะขึ้นไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจ มา กลางด้านล่างดีกว่า เพราะถ้าขึ้นไปติดหล่มนี่เดี๋ยวจะเดือดร้อนชาวบ้านเขาอีก ข้างหน้าเนี่ยคือทางขึ้นลานฮอนะครับส่วนตรงจุดนี้คือทางไปหน้าด่าน พาไปดูครับว่าทางขึ้นเป็นยังไง จุดทางขึ้นก็จะเป็นหินกรวดนะฮะ ดูแล้วไม่น่ารอดแน่ๆเพราะโมจิมันยังเป็นขับสองอยู่ ถ้าขึ้นอย่างนี้ผมว่ามีสิทธิ์ติดแน่ๆและร่องมันลึกด้วยนี่จะตรงนี้ฮะ ร่องลึกมาก แต่เขาก็ทำทางโอเคนะครับ มีทางให้ขึ้น เราจะดู โหดไปหน่อยกับเจ้าโมจิ พาไปดูด้านบนครับ ด้านบนก็จะเป็น ลานสนามหญ้ากว้างๆนะครับ แล้วก็มีจุดลงฮออยู่3จุด นี่ครับลานฮอ ตรงนั้นก็จะเป็นด่านนะ จริงๆก็น่าจะมีห้องน้ำให้ใช้แหละแต่เกรงใจเขาผมมีห้องน้ำมาเอง ก็เลยคิดว่าใช้ห้องน้ำผมเองดีกว่า เนี่ยลานฮอ ถ้าขึ้นมาได้นี่สวยเลยนะวิว เสียดาย ฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะเป็นแดนไทยนะครับ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพม่านะครับ จากจุดด่านนี้ไปเลยไปก็จะเป็นพม่า ตรงจุดด้านหน้าเราคืออ่างเก็บน้ำนะครับ เจ้าหน้าที่จอดอยู่นู่น บรรยากาศดีมากๆเลยครับสงบด้วย แต่หน้าลานตรงที่ผมจอดอาจจะมีขยะนิดหน่อยแต่คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมจะช่วยเขาเก็บขยะหน่อย มาเราก็ไม่อยากรบกวนเขาเยอะ รบกวนเขาแล้วเราก็ต้องเก็บขยะช่วยเขาเก็บขยะดีกว่า มาเป็นตน <laughs> เหมือนตอนเป็นลูกเสือ ก็ที่นี่ไม่มีค่าบริการนะครับ ห้องน้ำคิดว่าตรงด่านมี ถ้าผมจอดบนฮอได้บนลานฮอได้ ก็เข้าห้องน้ำเขาได้แต่ทีนี้ถ้าเกิดผมจอดตรงเนี้ย มันไกล ผมพกจักรยานมาด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่าจะปั่นเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็ไปแจกขนมเด็กๆครับ แล้วก็จะไปเดินดูไปชมวัดด้วย วัดหัวช้างผมจำไม่ผิด ทางไปน่าจะเป็นทางนี้ นะฮะเห็นเจดีย์ไกลๆไหม ที่พักสงฆ์เขาหัวช้าง เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะปั่นจักรยานเข้าไปดูคืนนี้ก็เดี๋ยวทำอาหารกินกัน ผมซื้อเนื้อน่องลายแล้วก็สันคอหมูมาย่างกินนะ แต่กะว่าดึกๆก็คงจะเคลียร์ของเก็บของขึ้นรถให้หมดครับ เพื่อความสบายใจเพราะว่ามันเป็นลานสาธารณะ เราไม่รู้พื้นที่ที่นี่เป็นยังไงเราก็เก็บของให้เรียบร้อยก่อนจะได้นอนอย่างสบายตา พาไปดูอ่างเก็บน้ำครับ เขามีเดินแผงโซลาร์เซลล์ด้วยครับ แต่เขามีเห็นเขามีไฟแต่ไม่รู้กลางคืนเขาจะเปิดหรือเปล่านะ ถ้าเปิดก็ดี คืออุ่นใจหน่อยมีแสงไฟ แต่ผมก็พกไฟมาเยอะครับ เพราะกะอยู่แล้วว่าเป็นที่สาธารณะยังไงถ้าไฟไม่มีเรามีไฟ ตรงนั้นก็จะเป็นชุมชนหนึ่งครับเฮ้ยตรงนั้นน่าจะเป็นโรงเรียนไม่ใช่ชุมชน ตรงนู้นนะเป็นโรงเรียนเด็ก เป็นโรงเรียนอ่างเก็บน้ำเส้นทางนู้นผมที่ผมวิ่งมา ก็ผมจะเอาหัวไว้ท้ายรถนะครับจะนอนสบายกว่า ตรงนี้เป็นผ้าห่มเผื่ออากาศเย็น ถ่านฮิดะไร้ควัน เห็นเขาว่าติดไฟแล้วมันจะใช้ได้ทนทาน ผมมาลองดูครับว่าจะใช้กับเตาชีวมวลนี่จะเป็นยังไง ลองสัก4ก้อนครับดูว่าติดไหม ครับและนี่ก็คือเนื้อน่องนะครับ ผมเตรียมไว้แล้วหั่นไว้เรียบร้อยหมักเรียบร้อย เดี๋ยวจะมาย่างกิน กับอีกอันหนึ่งก็เป็น คอหมูย่าง น่าจะพอกินสำหรับคืนนี้ครับ ถ่านติดแล้วครับ เดี๋ยวมาลองปิ้งดูว่าจะปิ้งได้หรือเปล่า
ในวันที่มีฉันสุขล้นเชียงลา มากมายในใจ เสียดายจะ
โอ้ยแต่ตะแกรงมันห่างมากเลย จริงๆผมสั่งตะแกรงถี่มาแล้วล่ะแต่ว่ามาส่งไม่ทัน ผมออกมาแล้ว รอนานมากก็เลยไม่ได้รอ โอ้ยจะวางจะหลุดร่วงไหมเนี่ย สวัสดียามค่ำครับ ตอนนี้ก็ จะ2 ทุ่มแล้วครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ลดลงเรื่อยๆ 22.5 แต่ความชื้นใช้ได้เลยครับ 91 แต่โชคดีวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ ก็เลยสบายๆ อากาศดีมาก เย็นมีลมพัดผ่านตลอด ก็ดึกๆก็จะมียุงมารบกวนหน่อยนะครับ แต่พอเลยสักทุ่มหนึ่งก็เริ่มหมดละ ตอนนี้ไม่มียุงละ มีแต่แมลงรบกวนเฉยๆ ถือว่าดีเลยครับ <laughs> ตอนแรกคิดว่าจะยุงทั้งคืนเหมือนที่หาดจอมพลที่ไปล่าสุดมา ก็ตอนนี้ก็ย่างเนื้อกินอยู่ครับ กำลังหิวเลย เนื้อหอมมาก เนื้อน่องลายพอย่างแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อยนะ แต่ก็อร่อยดีฮะ กรึบๆดี เราตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ไฟแรงดีครับ เผลอไม่ได้เลย เนื้อไหม้ งานเข้าแล้ว สรุปผมมาเปลี่ยนเป็นเตาแคมปิ้งตัวใหญ่ตัวนี้แล้วนะครับ ตัวเล็กมันไม่ work มีน้องๆพม่าแวะมานั่งตรงลานนี้เหมือนกัน เขาบอกว่าตรงนี้สัญญาณโทรศัพท์ดีที่สุด เลยมาอาศัยนั่งตรงนี้ประจำครับ อาจมีเสียงในฟิล์มบ้าง คิดซะว่าเราได้มาเข้าถึงถิ่นเขาละกัน ก็ได้พูดคุยกันบ้างแต่อาจจะสื่อสารยากหน่อย
ได้ก็ลือบอลเนี่ยมันได้
อาจเป็นเพราะสำเนียงไทยสไตล์พม่า
ตียา กันนับบุหรอตี
มันฟังดูยากไปหน่อยสำหรับผม
ผู้ช่วยได้ตียาเล่นได้ก็ได้ลือบอลเนี่ยตียา เนี่ยได้ก็ใจวิตอนก้นกลอนเนี่ยยินนับบุญนี่เนี่ย
สายลมหนาวพัดโบกโบยผิวดูแลสวยใสใส ลมเย็นเย็นไหวไหวสวยงาม บ้านอยู่ไกลธุระ ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ เมื่อคืนอากาศเย็นสบายดีครับ พามาดูต้นกำเนิดเสียง ปั๊มน้ำดังทั้งคืนเลย แต่ก็ไม่ดังจนรบกวนมากครับ เดี๋ยวผมคง เก็บขยะที่นี่ก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปขออาบน้ำที่ข้างบน แล้วก็เดี๋ยวไปพาไปวัดกันครับ ผมไม่ได้นั่งแคมปิ้งอะไรตรงนี้ละ เมื่อคืนอากาศดีมากเลยครับ อยู่ในรถอยู่ประมาณ22 องศาครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเก็บของเลยดีกว่า ก็เมื่อคืนมีเจ้าหน้าที่เขามาดูแลดีครับ เขาก็มาเข้ามาทักทายพูดคุยกัน แล้วก็มีน้องพวกน้องพม่า เขาก็มาเล่นโทรศัพท์แถวนี้ เขาบอกว่าแถวนี้สัญญาณดีสุด แต่บอกเลยที่นี่สัญญาณโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็พอมีให้ใช้ได้บ้าง แต่ก็ จัดว่า ประมาณได้ขีดหรือ2ขีดที่ผมใช้ AIS นะฮะ ได้1 ถึง 2 ขีดเอง นี่ก็เตรียมขนมมาไม่รู้จะได้แจกเด็กๆหรือเปล่าเขาตื่นสาย เดี๋ยวไปดูที่ชุมชนเขามีเด็กหรือเปล่า เดี๋ยวจะเข้าไปวัดครับ แล้วก็ไปชุมชน วันนี้ก็มาเก็บแต้มบุญเรียบร้อยนะครับ สะอาด โอเค ไม่มีขยะรกตาละ สวัสดีครับพี่จะขอใช้ห้องน้ำหน่อยครับ ได้ฮะ เดี๋ยวจอดนี่ก็ได้ครับ จอดนี่ได้ฮะ ผมขึ้นมาอาบน้ำที่นี่ก็สายมากแล้วนะครับแต่น้ำที่นี่ยังเย็นมากอยู่เลย ตอนแรกผมตั้งใจว่าจะจอดรถไว้แล้วปั่นจักรยานแทนแต่ห่วงรถครับเลยเปลี่ยนใจขับรถขึ้นไปเลยดีกว่า
สำนักสงฆ์เขาหัวช้าง
สำนักสงฆ์เขาหัวช้าง
สวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี
ถูกก่อสร้างขึ้นเมื่อ 27 ปีก่อน และอีก 10 ปีถัดมาหลวงพ่อมาลัยได้ร่วมกับชาวบ้าน สร้างเจดีย์สีทองหรือพระธาตุแดนสยาม ที่มีรูปทรงศิลปะแบบมอญ และสถาปัตยกรรมเหมือนเจดีย์ชเวดากองในประเทศพม่า และทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นบนเนินเขาหัวช้าง ซึ่งเป็นที่มาของชื่อสำนักสงฆ์แห่งนี้ครับ อันนี้เหรอวะ กินข้าวมีศาลป้าด้วย
อากาศดีนะครับ
ครับผมปกติเย็นอย่างนี้ทุกทั้งปีป่ะครับหรือว่า
สุดยอด ทั้งแบบอย่างแบบนี้แหละครับ
ทั้งปี อ๋อดีมากเลย <laughs> อากาศดีมากเลย
มัน
ผมมาแวะร้านอาหารที่น่าจะมีที่เดียวในชุมชน อยู่ตรงข้ามโรงเรียน และวันนี้ที่ร้านไม่มีอาหารขายมีแต่ลูกชิ้นทอด เหมือนที่นี่กำลังมีชุมนุมกันเพื่อจัดงานใหญ่ประจำปี เพราะมีทั้งรองนายกผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วย ผู้นำกลุ่มชุมชนมาอยู่ที่นี่กันพร้อมหน้า
เอาไป
ได้ความว่าจะมีการจัดงานลอยกระทงในชุมชน เป็นงานใหญ่ที่ดูทุกคนจะกระตือรือร้นเป็นพิเศษ โดยขอแรงจากชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันจัดเตรียมหา โดยจะหาวัสดุที่มีในชุมชนอย่างไม้ไผ่มาเตรียมทำแพริมน้ำ และวันนี้กลุ่มผู้นำชุมชนก็ลงขันทำอาหารเลี้ยงชาวบ้านที่มาช่วยกัน ผมเลยได้อานิสงส์กินข้าวฟรีไปกับเขาด้วย และผมก็ถือโอกาสเอาขนมที่เตรียมมา
ก็เดี๋ยว
แจกให้ชาวบ้านให้ได้กินกันที่นี่เลยครับ
มันเป็นจุด
จะได้โปรโมทให้
แต่ลักษณะมันจะเป็นไม้ไผ่ทั้งหมดนะครับ
เหมือนรั้วที่ผู้ใหญ่โจมบอกว่างานลอยกระทงจะจัดขึ้น
ว่า
3 วัน คือวันที่ 25 ถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ ความพิเศษของที่นี่ไม่ใช่มีแค่อากาศเย็นสบายเท่านั้น
เป็นรองนายกที่เนี่ย
ที่นี่ประกอบด้วยชนชาติหลายกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง ชนกลุ่มน้อย คนมอญ และคนพม่า รวมทั้งคนไทย ทำให้มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และด้วยความหลากหลายนี้เอง
จริงๆก็ไม่ได้ไกลมากนะ
จึงมีแนวคิดที่จะให้เด็กๆในท้องถิ่น
ขับเยอะเลย
ผมปิดทองหลังพระ
แต่งตัวประจำชาติและมีการแสดงโชว์ต่างๆ
ถนนมันดีมากเลย พระเทพเคยขึ้นมาฮะทำถนนให้
รวมทั้งอาหารท้องถิ่นที่หลากหลาย
ผมว่าถนนดีมากเลย <laughs> ต่างจากที่ผมเคยดูในคลิป
ก็มีให้เราได้เลือกชิมกันในงานอีกด้วย
6-7 ปีก่อนโหทุรกันดารมาก
ในเรื่องของความปลอดภัย ที่นี่ยังเป็นพื้นที่ที่ทหารดูแลอยู่ จึงมีความปลอดภัยแน่นอนครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีแผนที่ไปไหนในช่วงวันลอยกระทง ก็ลองมาที่นี่กันดูนะครับ แล้วจะติดใจเหมือนผม ซึ่งตัวผมเองก็คงไม่พลาดงานนี้แน่นอนครับ
แพลอยตรงอ่างเก็บน้ำนี่นะ
แพใหญ่ๆแล้วก็จะมีโลโก้เดี๋ยวผู้ใหญ่ก็จะออกแบบ
และผู้ใหญ่โจมก็มีไอเดียต่อไปว่าทุกวันเสาร์อาทิตย์จะเปิดตลาดนัดตรงบริเวณหน้าโรงเรียนอีกด้วย โดยจะให้เด็กๆในชุมชนเอาสินค้าอย่างพืชผักที่เด็กๆปลูกกันเองในโรงเรียน และงานฝีมือต่างๆ มาขายกันอีกด้วย
เอ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ย โอ้ อ่ะตรงเนี้ย
พี่ๆในชุมชนอาสาจะพาผมขึ้นไปดูเหมืองแรกที่อยู่บนเขา ผมเลยตอบตกลงและรีบขึ้นรถไปกับเขาทันที ที่นี่เป็นเหมืองแร่เก่า และแร่เฟลสปาร์เป็นแร่หลักที่เหมืองแร่แห่งนี้ขุดขึ้นมาแปรรูป แร่เฟลสปาร์เป็นแร่ที่ถูกเอามาใช้ในอุตสาหกรรมเซรามิก แต่เมื่อความต้องการแร่เหล่านี้หมดลง เหมืองหลายๆแห่งของที่นี่ก็เลยต้องปิดตัวลงไป จนปัจจุบันเหลือแต่ซากปรักหักพัง ให้พอได้เห็นร่องรอยความเป็นมาของที่นี่
เอาไว้สำหรับลอง พวกแร่ป่ะไว้ทุบเทิบหรือว่า
ที่คนนับพันชีวิตอาศัยอยู่ และด้วยความที่เหมืองแร่เหล่านี้อยู่บนยอดเขา ทำให้มีจุดชมวิวสวยๆอยู่หลายที่ด้วยเหมือนกันครับ
ข้างหน้าแล้ว แล้วเขาลูกนี้
หรือไฟ
เอาเด็กนักเรียนนอก
และนี่คือแร่เฟลสปาร์ที่ชาวบ้านให้ผมไว้เป็นที่ระลึกครับ ผมมักจะโหยหาการเดินทางเสมอเมื่อมีโอกาส เพราะมันทำให้ชีวิตของเราไม่ซ้ำซากกับประสบการณ์แบบเดิมๆที่ผ่านเข้ามา และยังนำพาผู้คนที่แตกต่างเข้ามาในชีวิตเราเพิ่มเติมอีกด้วย ขอบคุณการเดินทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมครับ